เรื่องนี้คือเรื่องฝันในฝัน มันเหมือนเป็น อุทยานแห่งชาติของสวรรค์ มันจะมีสวนมีสระมีอะไรต่างๆสัตว์ที่ อยู่ตรงนี้นี่ สวยมาก เหมือนเป็นต้นตระกูลของสัตว์ทีเดียวแล้วมันสวยสวย อย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย หิมพานต์น่ะ เขาแปลว่า ป่าที่เป็นสีทอง พื้นเป็นทองใบไม้เป็นสีทอง ภาพรวมๆมันจะออกมาเป็นอย่างนั้น หิมพานต์ หรือเหมพานต์ เหมะแปลว่าทอง หิมพานต์ที่ว่านี้นั้นไม่ได้อยู่เชิงเขาหิมาลัย ไม่ใช่แปลว่าป่าที่มีหิมะปกคลุม ยังแปลว่าเป็นป่าที่อยู่เชิงเขา พระสุเมรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของชั้นจตุมหาราชและก็ชั้นดาวดึงส์ แต่มันอยู่ตรงเชิงเขา ซึ่งแต่เดิมแผ่นดินนั้นมันเชื่อมกับสี่ทวีป พอบาปมันหนาหนักเข้าก็เลยติดต่อไปมาหาสู่ไม่ได้ แผ่นดินมันก็แยกจากกันติดต่อกันไปมาไม่ได้ เพราะนั้นในพรานไปจับกินนรีมาให้พระสุทนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันไปยากมาก มันต้องฝันในฝันไปกันแล้วล่ะ เรามาดูภาพรวมของป่าหิมพานต์ ต้นไม้ดอกไม้ที่นี่สวยสดงดงามนะ ใบไม้เวลามันตกลงมาแล้วเนี่ยมันไม่ทับถมกันเป็นปุ๋ยเหมือน ต้นไม้ในเมืองมนุษย์ พอจะถึงพื้นก็แวบหายแวบหาย กลิ่นหอมจะฟุ้ง จะรุงใจ ดอกไม้พอมันร่วงออกมามันมีใหม่ แต่มันก็มีฤดูกาลของเขาแม้จะเป็นฤดูสบายก็ตาม ปีหนึ่งต้นนี้ออกดอก หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนของสวรรค์เขานะ สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยก็เทียบกันอย่างนี้ ห้าสิบปีในเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นนี้แหละ ถ้าเจ็ดวันของสวรรค์ชั้นจตุก็เท่ากับสามร้อยห้าสิบปีเมืองมนุษย์ นี่ป่าก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เรามาดูภาพขยายต้นไม้ในป่าหิมพานต์ นี่ดูขยายดอกไม้ที่จะมันสวยกว่านี้ ทัศนียภาพในป่าหิมพานต์นอกจากต้นไม้แล้วก็มีน้ำมีสัตว์ มีสัตว์ป่าที่รูปทรงแปลกๆมีสัตว์แปลกๆนี่เยอะ เราจะนึกไปถึงแล้วโอ้โหแต่มันสวยนะ แต่สัตว์แปลกๆในภพอสูรอสุรกายก็เยอะแต่ไม่น่าดูไม่สวย แต่อย่างนี้สวยสวยทีเดียวตัวใหญ่นะพวกนี้ตัวใหญ่มาก ไอ้ที่เราเห็นนี่คือคชสีห์ คชสีห์นี่เราได้ยินกันบ่อยแต่เราอ่านในวรรณคดี บางทีเขาไม่เชื่อว่ามีจริงเขาเรียกว่าสัตว์ในเทพนิยาย แต่จริงๆแล้วมันมีจริงๆแต่เดิมในรูปร่างมันอย่างนี้ แต่พอตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นกันเนี่ย ก็เขียนมาเป็นลายกนกนู่นกนกนี่ เนี่ยหัวมันจะเป็นช้าง ตัวจะเป็นราชสีห์ ราชสีห์กับช้างผสมกันเขาเรียกว่าคชสีห์ สวมกันได้สนิทเลยดูเห็นไหมดูแล้วไม่จะเป็นสัตว์ประหลาด แต่ว่า เป็นสัตว์ที่สง่า แทนที่จะเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนในอสุรกายที่เราดู ตัวเป็นไก่หัวเป็นหมู แต่นี่เห็นไหมจ๊ะมันกลมกลืนกัน สง่างามทีเดียว นี่ นาคราชสีห์ พญานาคกับราชสีห์เนี่ยรักกัน พอรักกันก็ มีพญาลักษณ์ ข้างหน้าก็เป็นนาค มีหางเป็นนาคแต่ตัวเป็นราชสีห์นี่มีเกล็ดเป็นนาคสวยสง่างามทีเดียวละองอาจนี่ หรือบางทีก็นี่เราจะเห็น ไกรสอนราชสีห์นี่ถ้าไปเดินเล่นแถวๆนั้น ไกรสอนราชสีห์นี่เป็นเจ้าป่าของหิมพานต์ ตัวเขาจะมีขนสีขาว ปลายปลายขนจะสีแดงๆที่เห็นชัดถ้าดูหน้าเนี่ย ผมก็จะสีแดงและผมเขาไม่ยุ่งเหยิงเหมือนสิงโตเมืองมนุษย์ สิงโตเมืองมนุษย์ก็คือ ราชสีห์ชนชั้นกันมาชีพ คือหัวยังยุ่งยังต้อง
โอ้โห
ไปอะไรอย่างนั้น แต่นี่เรียบร้อยแล้วขนก็จะขดวนหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เป็นวงแล้ววงก็จะใหญ่วงเป็นเกลียวขึ้นไปบนหลังเลย สวยสวยสง่างามมากทีเดียว จับช้างกินนะทำเป็นเล่นไป
โอ้โห
เจอช้างกินช้าง นี่เราก็ต้องดูภาพรวมกันก่อน
ครับ
เอะอะแล้วก็ไปเจาะตรงโน้นเลย เพื่อที่ จะได้ก้าวไปสู่ ต้นนารีผล ผลไม้ดังในเทวโลกถึงมนุษย์ ยังไม่มีผลไม้ชนิดไหนเลย ทั้งในมนุษยโลกและในเทวโลก จะดังเท่ากับนารีผลนี่ยังไม่มี
ครับ
นี่ก็เป็นที่เรื่องที่น่าศึกษาเราคงได้ยินได้ฟังอะไรกันเยอะ อืมภาพขยายกันไป อืม จะได้เห็นภาพรวมเนี่ย อุทยานแห่งชาติของสวรรค์นะจ๊ะ
อ๋อ
มีทั้งต้นไม้คนสัตว์ คนก็เป็นคนทันนะ อ่าคชสีห์นี่
สี
อ่าหัวเป็นช้างตัวเป็นราชสี
เป็นราชสีห์
ห์ นี่นาคราชสีห์ หัวเป็นนาค ตัวเป็นราชสีห์มีสัตว์แปลกๆนี่เยอะ
สี่ โอ้
เราจะนึกไปถึงแล้วโอ้โหแต่มันสวยนะ แต่สัตว์แปลกๆในใน ภพอสูรนะอสุรกายก็เยอะ
โอ้
แต่ไม่น่าดู
ว้าว
ไม่สวย แต่อย่างนี้สวย
ครับ
สวยทีเดียวตัวใหญ่นะพวกนี้ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะไกสอนราชสีห์ ขนสีขาว แผงคอ สีแดงไม่ลุงลังเหมือนราชสีห์ในเมืองมนุษย์
ครับ
อ่านี่ต้นมักกะรีผล
ว้าว
อ่าผลไม้ดัง
ครับ
เห็นสีทองมาเลยเนาะ
ครับ
อืม ต้นก็เป็นสีน้ำตาลทอง
ครับ
อืม สวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่า ใบ อ่า ก็เป็นสีทอง
อ๋อ ครับ
ใบเป็นสีทองแล้วก็ อยู่ในภพนั้นก็มันมีรัศมีเรืองๆนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนใบไม้ในเมืองมนุษย์
ครับ
แล้วก็ถ้าร่วงลงมาก็ ตกถึงพื้นก็แวบหาย
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำพรวนดินเลยต้นไม้สวรรค์กันเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
โอ้
ไม่ต้องขจัดวัชพืช
ครับ โอ้
ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลย นี่ก็เป็น ความอัศจรรย์ของ ภพทิพย์
ครับ
ใบสีทอง แล้วก็ต้น เห็นดอกไกลๆทีเดียว
อ๋อ ครับ
เห็นไกลๆเดี๋ยวทบทวนความจำ
ครับ ครับ
ปีหนึ่ง มีผลกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ออกดอกตั้งแต่ตูมถึงบานเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหนจ๊ะ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนอะไร
หนึ่งเดือนสว่าง
อ่าหนึ่งเดือนสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
ครับ
สวรรค์ชั้นนี้ หนึ่งวันเท่ากับกี่ปีเมืองมนุษย์
ห้าสิบปี
หนึ่งเดือนระหว่างดอก ตูมถึงบานเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ในเมืองมนุษย์
ห้าร้อยปี
พันห้าร้อยปี จากดอกบานเนี่ยไปเป็นผลอีกหนึ่งเดือนก็อีก
พันห้าร้อยปี
พันห้าร้อยปี อ่าพอมีผล สุกงอมดีแล้วเนี่ยไปใช้การได้อีกหนึ่งเดือนก็อีก
หนึ่งพันห้าร้อยปี
พันห้าร้อยปีรวมทั้งหมด
พันห้าร้อยปี
สี่พันห้าร้อย ปีเรื่องราวเขาอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยเราเห็นดอกตูมถึงบานเนี่ยแค่ ครึ่งชั่วโมง
หนึ่งวัน ไม่หนึ่ง
เราย่นระยะเวลาจาก พันห้าร้อย ปี
ครับ
เมื่อเหลือครึ่งชั่วโมง และยังไม่ทันใจอีก แล้วจะเอายังไงกัน ฮะ เนี่ย ถ้าไม่ชี้ไม่แจงแล้วก็ไม่แสดงให้ดูก็ไม่รู้ เราย่นมันแล้วนะลูกนะ ย่นขนาดนี้แล้วดูที่ย่นเมื่อวานนี้
ครับ
โธ่ เนี่ยจากตูมว่ามันก็ต้องดูตูมก่อน เนี่ยเพิ่งออกจากขั้วตูมๆเหมือนดอกบัวทีเดียวนะมีรัศมีเรืองเรือง
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มแย้ม จริงๆมันสวยกันนี่นะ เราจะรัศมีเรืองเรือง บานเต็มที่เห็นไหม นี่
อ๋อ
จากพันห้าร้อยปีเนี่ย
ครับ
ห้านาทีก็ไปถึง
ครับ
แล้วจะเอายังไงกับครูไม่ใหญ่ ดูสิ นี่ แหมแอบไปลำพึงบอกดู ไม่ถึงสักที ก็นารีผลก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ
ก็อยู่ในดอกนี่แหละเนี่ยอยู่ในนี้
ครับ ครับ
นารีผลน่ะ
ครับ
ที่พอบานกลิ่นหอมก็เริ่มฟุ้ง
ครับ
ไอ้ตรงกลิ่นหอมนี่สิ
อืม
ฟุ้งไปแล้ว
อ๋อ
ตลบทั่วทั้งป่า
ครับ
ยังไม่มีน้ำหอมใดๆในโลกเนี่ย ที่หอมขนาด เอาแค่ว่ามนุษย์เนี่ย อือหือตะเกียกตะกายมันทั้งโลกเลยอยากจะไปดม
อ๋อ
มีไหม
ไม่มีครับ
เทวดาเขาอยากจะมาดมมีไหม
ไม่มีครับ
เรายังทำน้ำหอมไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ
ยังไม่ถึงนะ
ครับ
ยังไม่มีความหอมใดๆขนาดนี้นะ แต่นั่นโอ้โหหอม แล้วหอมขนาดที่ กว่าคนจะเหาะได้เนี่ยอือหือ กายกับใจก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว
ครับ
กายเบาแต่กับวิสัยของใจ มันถึงจะไปได้โดยกายหยาบ
ครับ
แล้วก็ ล่วงลงมาคิดดูสิ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปเองวืดถึงย้อนกลับไปที่เดิมเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นตรงนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
นี่ขนาดกลิ่นของดอกนะ
ครับ
ถ้ากลิ่นของผลอือหือ
โอ้
ไม่รู้จะว่าอย่างไรเลย
ครับ
ถ้าไม่หมดเวลาซะก่อนนี่นะ
ไม่หมดครับ
ฮะ <laughs> อือหือเพราะฉะนั้นกลิ่นนะมันไม่ธรรมดานะ
ครับ
กลิ่นนี้นะไม่ธรรมดา
ครับ
ชวนให้เคลิบเคลิ้มทีเดียวแหละ นี่ขนาดดูสิ ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีในกามนั่น
ครับ
โอ้โหมากันเลย
อ๋อ
อยากได้
ครับ
เอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
แล้วก็เดินทางมาเนี่ย เหาะมานะ เนี่ย เหาะมาทีเดียว
ครับ
ออกจากวิมาน มากันแล้วนี่ พวกนี้ มาเลยพวกคนธรรพ์ ได้กลิ่นก็เหาะมาที่ต้นนารีผล พวกนี้ดีอยู่อย่างนึงนะเทวดาพวกนี้ไม่ต้องมีปีก
อ่า
ขยับเหมือนเทวดาของบางที่เนี่ย
ครับ
อันนั้นยังไม่อดัน ยังไม่พัฒนาเต็มที่ มันต้องขยับปีก นี่ไม่ต้องใช้ปีกเลย
ครับ
ปึ๊บมา แล้วไม่ต้องเหาะแบบซูเปอร์แมน
ครับ
อ่าดูสิ ลีลาของการเหาะของเขา
ครับ
คนธรรพ์มีสามประเภท ถ้าหากว่าวันนี้เล่าไปเรื่อยๆเราอาจจะเลยไปไม่ถึงตรงที่สำคัญนะ ก็ฟังไปเพราะว่ามันจำเป็นเพราะเรารู้จักคนธรรพ์กันแล้วหรือยัง
ยังครับ
ก็นั่นน่ะสิจริงต้องแวะนี่ไง
ครับ
มันจำเป็น
ครับ
เนี่ยต้องให้รู้จักคนธรรพ์ก่อน
ครับ
มีคนธรรพ์ชั้นสูงอย่างท่านปัญจสิกขเทวบุตร
อ๋อ
อยู่ในสายเท้าท่านทัตรส
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะจำได้ไหม
จำได
จำไม่ได้นะไปพิมพ์พระนี่อย่าลืมไปดูนะ
้ ครับ
อ่าท้าวทัตรสนะ ดูแลคนธรรพ์นั่นแหละ
ครับ
พวกนี้จะเกิดปุ๊บมีวิมาน นะจ๊ะ นี่ คนธรรพ์ชั้นสูง คนธรรพ์ชั้นกลาง ก็จะเป็นบริวารของคนธรรพ์ชั้นสูง
อ๋อ
สองพวกนี้ก็ไม่ไม่มาสนนารีผลหรอก
อ๋อ
เขามีดีกว่านารีผล
อ๋อ
อยู่ที่วิมานของเขา
ครับ
อืมไอ้ตรงนั้นน่ะ แต่ถึงขนาดนั้นนี่ ก็ไม่ธรรมดาแหละ
ครับ
คนธรรพ์ชั้นล่างต่างหาก คนธรรพ์ชั้นล่างเนี่ย อ่าขอไปเดี๋ยวพูดผิดพลาดไปนิดหนึ่งคนธรรพ์ชั้นกลางเนี่ยเกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ แล้วก็ไปเป็นบริวารของ คนธรรพ์ชั้นสูง
อ่าครับ
ตามทันไหม
ทันครับทัน
ชั้นล่างเนี่ยอยู่บนพื้นมนุษย์
ครับ
นะจ๊ะ อ่า คนธรรพ์ที่ชั้นล่างเนี่ยจะอยู่สิงอยู่ตามต้นไม้เนี่ย
อ๋อ
อย่างลูกเทวาก็จะมีวิมาน
ครับ
ของเขา
ครับ
อยู่บนต้นไม้แต่ว่า คนธรรพ์จะเข้าไปเลย เคยได้ยินผีนางตะเคียนไหม
เคยครับ
นางตานี
เคยครับ
เสาตกน้ำมัน
เคยครับ
อะไรประเภทอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าในคนธรรพ์ชั้นล่าง
อ๋อ
แล้วก็เกิดในไม้หอมนี้
ครับ
ไม้หอมไม้อะไรก็มี อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
พวกนี้ไปไม่ไม่มาทางนี้ แต่ชั้นกลางๆที่ป่าหิมพานต์ตรงนี้แหละที่มีต้นไม้ต่างๆแล้วก็ก็จะมีวิมานของเขา
ครับ
สิงอยู่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ ที่อยู่ในหิมพานต์
ครับ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
ที่จริงครูไม่ใหญ่เนี่ยเขียนหนังสือเป็นเล่มขายได้สบายเลยเนี่ย
ครับ
รวยเตรียมรวยเลยเนี่ย
ครับ
อะ เราไม่ต้องจิ้นเลย
ครับ
ไม่ต้องไปจิ้นหรอกไปฝันในฝันเอา
ครับ
แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
นี่อีกพวกวิทยาธร ก็อยู่ในสายเท้าท่านตลอด ทั้งคนไทยก็ดีวิทยาธรก็ดีเขาจะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง มนต์แล้วก็จะมีเวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ครับ
เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศด้วยโดยธรรมชาติที่เกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีมนต์ของเขานะ
ครับ
มนต์เนี่ยพวกวิทยาธร นี่ก็มีหลายประเภทเหมือนกันเดี๋ยวดูเวลาแล้วไม่พออธิบายยาก นี่ นี่ก็ เป็นวิทยาธรชนิดหนึ่งก็เรียกว่านักพรตสิทธา
ครับ
แต่พวกนี้นี่จะไม่อยู่ตามต้นไม้พวกวิทยาธรพวกคนธรรพ์
ครับ
ก็จะอยู่ตามถ้ำ
อ๋อ
ถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำแก้ว
ครับ
อยู่ใน ป่าในอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
พวกนี้เขาก็เหาะเหินเดินอากาศได้มีมนต์ มีมนต์ด้วย นะจ๊ะ พวกนี้เก่งนะ เก่งทีเดียว ก็มีอยู่หลายระดับ ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง
โอ้
อืมชั้นล่างเขาก็จะอยู่บนพื้นมนุษย์ ในระดับภูมิเทวาก็จะรักษาวิชา วิชา เวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
น่าทึ่งทีเดียวนะ น่าทึ่งเหมือนกันเลยเวลาที่ท่านเหล่านี้ เนรมิต เขาสามารถ เอา sample ให้ฟัง
ครับ
นิดนิด เนี่ยยังเก็บหลักฐานไว้อยู่
อ๋อ
ถ่ายภาพ ของข้ามจังหวัด
โอ้
ของนี่มันจะอยู่ ต่างจังหวัด ก็ เอ๊ะของนั้นมันเป็นยังไงเนี่ยอยากเห็นยัง
อ๋อ
บอกได้ ก็ให้ไปตัดกระดาษนะ
ครับ
ตัดกระดาษสีกระดาษธรรมดาที่เราเขียนหนังสือ
อ๋อครับ
ตัด แล้วก็เอาน้ำมาใส่ขัน
ครับ
แล้วก็ เอากระดาษเนี่ย ใส่ลงไปในขัน
ครับ
แล้วก็นึกภาพต่างจังหวัด
อ่า
อีตรงนั้นน่ะ พอเอา สักนาทีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่นานหรอกนะ
ครับ
พอยกขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนฟิล์มถ่ายรูปที่มีภาพ
อ๋อ
สีภาพสีด้วย
โอ้
โอ้โหส
โอ้
ี เออ
โอ้
ดีเหมือนกันนะ
ครับ
อือหือไม่ต้องเปลืองฟิล์มเลย
ครับ
ไม่ต้องเดินทางข้ามไป
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
วิชาพวกนี้แหละ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นวิชาเบ็ดเตล็ด
ครับ
เขาก็จะมีวิชาพวกนี้อะไรอีกเยอะแยะค่อยๆทยอยเล่าไปกันแล้วกัน
ครับ
เรื่องนี้มันเยอะมีเยอะแยะ
ครับ
ย่อของก็ได้นะ
อ๋อ
อ๋อ อืมอันนี้ เดี๋ยวมันจะเยอะดูเวลาไม่พอแล้ว
ครับ
เอาทยอยเล่าทยอยเล่า
ครับ
นี่มากันแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยนี่ ทั้งคนธรรพ์ทั้งสาย วิทยาธร
ครับ
มีมาหมด ฤาษี ที่เป็นทิพย์ก็มีที่เป็นมนุษย์ก็มีเนี่ย ส่วนฤาษีที่ตบะแก่กล้าเนี่ยก็ไม่ไปกันละ
โอ้
ก็นั่งเข้าฌานสมาบัติมันเลยขั้นยินดี สุขสัมผัสแล้ว
ครับ
ชอบสุขที่ละเอียดที่ประณีตขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุที่ประณีตขึ้น
ครับ
แต่ฤาษีที่ตบะอ่อนก็ทนไม่ไหวนะ นี่มาจากมนุษย์
อ๋อ
มาถึงก็ มาเลย พอเกิดความกำหนัดยินดีขนาดเห็นดอก เพื่อจะมารอคอยตอนเป็นผลน่ะ เห็นแค่ดอกก็ล่วงเลย
โอ้ โห
ล่วงมาหมดเลยนี่
โอ้
เหมือนเครื่องบินน้ำมันหมดนี่แหละล่วงมาแล้วชานเสื่อม
ครับ โอ้
ตกลงมาแล้ว
ครับ
นี่สมาชิกที่
โอ้
มีใจปรารถนานารีผลก็ ตะเกียกตะกายรอคอยอยู่ใต้ต้นนารีผล
โอ้
แต่ก็ชี้ชวนกันคุยกันไปว่าโอ้ เกือบจะมีผลแล้วอะไรต่างๆนี่
ครับ เอา
นี่ ชี้ชวนชมกันดีทีเดียวนะ
ครับ
แล้วก็นี่เทียบสัดส่วน สำหรับผู้ที่รอคอย
โอ้ โห
หืม คอยผลสุกงอมเมื่อวานแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเลยแค่นาทีเนี่ย
ต่อได้ครับ
เดี๋ยวมีทางเลือกคือ case study กับ เอาไงดี
รอครับต่อนารี
หืม นี่เมื่อวานเราหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
อะ
อีกสักภาพก็ยังดี
เอาภาพเดียวภาพเดียว
เออ
เห็นชัดไหม
ชัดครับ
พอถึงเดือนที่สอง
ครับ
กลีบดอกก็เริ่มหลุดร่วงก็เห็นผลภายใน
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งอ่า แม่ เห็นซะแล้ว นี่กลีบดอกร่วงเห็นผลเลยเห็นไหม
โอ้ย
นี่ละผล
โอ้
ของต้นนารีผล
โอ้
นี่ นี่ไง
โอ้
เห็นแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นผลแล้ว
ครับ
นารีอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
ลองสันนิษฐานที่ ว่าเขาจะเปิดเปลือกหรือเขาจะยังไงหรือจะเป็นยังไง
เปิดเปลือก
อืม
คลี่ออก
อืม ขยาย
บาน
ขยายลงข้างล่าง
ครับ
อืม
บาน
บานบานแล้วก็เหมือนเปิดพระอบแล้วเจอ
ครับ
เปิดพระอบก็พบนารีผลกันคล้ายๆกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อันไหนใครคิดอย่างนี้ยกมือสิ อ่า ใครคิดว่ามันมันมัน ที่แตกต่างอย่างนี้ อาแตกออก
อ๋อ
แตกออกข้างล่างใช่ไหมจ๊ะอ่ะยกมือสิยกมือสิ อ่า โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ไม่ถูกเลย อ่า อ้าวพรุ่งนี้ดีไหมอืม
ว้า ไม่เอา
อื
วันนี้เลยครับ
ม เอาบอกไปเดียวไง
อีกสัก
ฮะ
ทีละใบ
เนี่ย โอ้ อย่างนี้เปิดเผยก็รู้สิ เดี๋ยวก็รู้หรอก
ก็ อยากรู้
อยากรู้นะ
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ ให้เช็คหัวใจให้ดี เช็คให้ดีนะ อ่า นี่ อย่าเพิ่งกดอ่า ให้สันนิษฐานให้สันนิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นรูปร่าง
เปลี่ยนเป็นรูปร่างกดเลยถูกต้องอ่า
ว้า
โอ้
อ๋อ
อากงอาเล่ามาอาม่าอะไรต่างๆต้องทายแล้ว
อ๋อ
ป่าบุพาน่ะฮะใครจะใครลูกๆพระราชที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องทายนะลูกนั้นเนี่ย
ครับ โอ้
เออ
โอ้
เออ ออกมา เป็นปัญจสาขามีห้าปุ่ม
อ๋อ
อืม หัวแขนขาอ่า
อ๋อ
นี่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 
อีกใบครับ
อ่า
ว้าว
อ่า เห็นไหม
ว้าว
ขั้วเลยขั้ว
โอ
มีจุกนี่เห็นไหมเห็นขั้วเนี่ยเห็นไหม
้ ครับครับ
ออกมาเป็นหัวเป็นแขนเป็นขา
โอ้
ตัว
โอ
นี่
้
นี่ น่ารักไหม
น่ารักครับ
เมื่อสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ครูไม่ใหญ่ ไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ครับ
พ่อก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยมีนารีผล
ครับ
แต่เรื่องราวมันยาวเหลือเกินเนี่ยเอาว่าที่เห็นก็แล้วกัน อาข้ามเรื่องราวก่อน มันย่อลงมาเหลือแค่นี้แหละ
อ๋อ
เท่าฝ่ามือเนี่ย
ฝ่ามืออ๋อ
แต่ว่า มันมีซี่โครงมีกระดูกเหมือนมนุษย์อย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
มีซี่โครงมี
ครับ
เพราะว่าเนื้อมันลอกมาหน่อยเนี่ย เห็นกระดูกเห็นอะไรต่างๆเหมือนเราเราย่อ
ครับ
มนุษย์ลงมาเล็กๆอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ที่ที่เห็นนั่นนะแต่อันนั้นอาจจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่ง
ครับ
ครูไม่ใหญ่ไม่ทราบ
อ๋อ
แต่นี่สายพันธุ์ป่าหิมพานต์
อ๋อ
อันนี้นะ
ครับ
มันคนละอันกัน
ครับ
อันนั้นมันย่อลงมาแล้วเห็นภาพถ่ายเนี่ยอะไรต่ออะไรต่างๆบางคนไปดูแล้วเนี่ยสงสัยให้หายสงสัยเลยไปหักนิ้ว
อ๋อ อ๋อ
ปั๊บ
อ๋อ
ท่านเลยต้องเอากาวติด
อ๋อ
แต่นั่นคนละสายพันธุ์กับอันนี้นะ
ครับ
อันนี้คนละสายพันธุ์กัน
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
คนละสปีชีส์กัน
ครับ